ดาร์บี้แมตช์เมืองช้าง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ต้องบอกว่าเป็นมวยคนบ้านเดียวกันครับจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันแต่ว่าต่างเมืองกันกางเกงสีแดงนั่นไทยยนต์ วิสูตรเจริญยนต์ครับจอมดีเดือดจากอำเภอสำโรงทาบส่วนกางเกงน้ำเงินครับโกโก้แป๊ะมีนบุรีจากอำเภอจอมพระนี่แหละครับคนสุรินทร์ด้วยกันนะครับแต่ว่าขึ้นเวทีแล้วดูนะครับแม่สรีระนั้นผิดกันเลยไทยยนต์เกงสีแดงนั้นตัวเตี้ยกว่าครับ ดูดิครับแต่ว่าจอมทะลุดุเดือดจริงๆขณะที่โกโก้มวยถนัดซ้ายมวยอาวุธครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกแต่ว่ามวยลุยต้องเป็นน้ำเงินไอ้ต้องเป็นแดงครับเดินเข้าไปหาจะพยายามที่จะเข้าปล้ำเข้าในเข้าสับศอกได้ในแต่ว่าโอ้โกโก้แกไม่สนแล้วครับนี่แหละครับดักแข้งดักเข่าอัดเข้าไว้จับปล้ำในก็แม่จะเข้ามาก็โดนอย่างนี้ครับโดนแยบนำแล้วก็กระแทกเข่าเข้าไปแม่จะจับครับจะจับขาวางขวาแม่ตัวนี่ครับสรีระนั้นเสียเปรียบครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจของไทยโยนนั้นสุดยอดจริงๆโอ้โห โดนลูกนี้ครับแม่อยู่ๆกระแทกศอกเข้าไปเลยอ้าวนี่แหละครับต้องใช้หมัดครับเดินกระแทกหมัดเข้าไปก่อนเป็นฝ่ายที่จะต้องนี่จะบอกเป็นนักลงทุนแล้วครับโอ้ยโดนถีบหน้าแม่ขายาวๆครับเต็มหน้าเลยครับไทยยนแกโดนถีบหน้าเพราะฉะนั้นต้องเข้าแล้วครับเข้าในจะเข้าในได้เปรียบหรือเปล่ากระแทกไปได้ทีหนึ่งโอ้ยหมดยกครับแม่รับไปเยอะเอ้ามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สี จังหวะนี้ครับแม่แข้งซ้ายกับแข้งขวาประสานกันเข้าไปเต็มๆแล้วก็หมัดขวาตาม2ทีโดนไป2ปักครับอุ้ยลูกนี้โดนถีบหน้าหยามก็ชัดๆครับแม่จะเอาคืนได้เหน็บเบาๆทีหนึ่งกลับมาชมกันต่อครับต้องเป็นนักลงทุนต่อไปครับศึกบ้านเดียวกันครับจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันแต่คนละเมืองเดินลุยแล้วครับลูกพี่บอกว่าต้องต่อยแล้วครับหมัดนำเข้าไปขณะที่โกโก้ดูดิครับแม่ยืนนี่โอ้โหอยู่ที่คางนั่นเองครับอ้าวมาโอ้พยายามที่จะเข้าปล้ำในโอ้แต่ว่าดูขาแกกันดูโกโก้แกยกขากันนะครับเกี่ยวไว้ไม่ให้ตีง่ายๆอาจารย์สนองดึงออกมาจับโดนสับศอกเดินเข้ามาจะเล่นในโดนเข้าไปอีกแล้วโอ้โห แม่ดูดิครับจะเข้ามาโดนเข่าอัดเข้าไปแหลมๆคมๆนี่แหละครับ 3-4 ดอกโอ้ยแม่ไทยยนนี่แกโอ้ยทนจริงๆแต่ว่านี่แหละครับกระชากตีเอาใครจะอยู่ใครจะร่วงนะครับตัวสรีระผิดกันอย่างนี้เลยครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่สนแล้วครับเดินเข้ามาไทยยนเดินโกโก้โกโก้สับศอกเข้าไปในซอกคอก็ ปรามตีคนละทีสองทีเอาแล้วครับโอ้โหดอกนี้อีกดอกหนึ่งแล้วเอาอาจารย์สนองอวบอิ่มเริ่มครับเริ่มมองแล้วครับดูว่าโดนสับศอกเดินเข้าไปโดนอีกแล้วโดนก็ยังเดินยิ่งโดนยิ่งเดินโดนเข้าไป มาเดินเข้ามาเอาโต้ต่อยลำตัวนี่นะครับจะแก้เข่าโดนต้องเดินต่อยแล้วครับต่อยลำตัวขึ้นหน้านะครับสลับกันเอ้า โดดลูกนี้แม่เต็มใจคงอ้าวยัดไส้ครับอีกยุติการชกเลยครับอาจารย์สนองโอ้ให้ชกต่อไปยืดเยื้อนี่อันตรายครับต้องประคองเข้ามุมเลยครับแม่พี่เลี้ยงเข้าไปยิ้มนะครับรับนักมวยตัวเองนี่ผู้ชนะครับแหมหนักจริงๆศึกบ้านเดียวกันครับจังหวัดสุรินทร์มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกระแทกเข้าไปครับเข่าซ้ายเข่าขวาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาอัดเข้าไปลิ้นปี่แล้วก็จังหวะนี้ก็แหม่ขวางแล้วก็สับศอกปักเข้าไปอีกทีหนึ่ง อัดเข้าไปอีกดอกหนึ่งวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ